ครับ
คนแกงก้อย
1 2 3 รูปนะ
อยากให้เจ็ดนานค่ะ
พี่เจษต้องมีนะ
เอาเลยนะเอาแล้วนะคะ
โอเคไปเลย
ครับผม
เอาเลย
เรา
ไม่
รอทีมตัวเอง
ไอ้ละ
ได้แล้วนะโอเคอ่ะ
รอพี่เขาก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
อ๋อไม่ใช่ครับ
ได้
ครับผม
แล้ว
โอเคอ่ะพี่เจษ
อัปเดตอาการ
โอ้
อัปเดตอาการเลยพี่เจษเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ คุณหมอคาดเดาว่าครับเป็นเหมือนหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เบื้องต้นก็คือรักษาเหมือนกันถ้าเบาหรือหนักรักษาเหมือนกันคือกายภาพกับกินยา แต่ว่าถ้าเกิดภายในประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยต้องไปทำ MRI ดูว่ามันเป็นอะไรหนักกว่านั้นไหมครับแต่ว่าวันนี้คือวันที่ 5 ครับก็ดีขึ้นเยอะมากแล้ววันแรกยังแบบเดินไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้ก็เริ่มเดินได้แต่ว่ามันยังมี ตึงๆอยู่บ้างครับ
มันทับเส้นประสาทส่วนไหนพี่เจษด้านหลังหรือว่าตรงไหน
คือตอนนี้มันยังไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ MRI เพราะว่าคุณหมอเขาก็ดีคุณหมอเขาก็บอกว่า มันเสียเวลาแล้วมันก็เสียเงินด้วยถ้าเกิดแบบ ลองรักษาก่อนถ้าเกิดรักษาแล้วมันดีขึ้นเราก็ไม่ต้องทำก็ได้
สาเหตุ มันเกิดจากอะไรคะพี่
สาเหตุมันเกิดจาก
จังหวะไหน
สาเหตุเหรอครับ
ใช่
คิดว่าตีกอล์ฟ
เราทำท่าไหนอ่ะมันยังไงอ่ะ
คือมันเป็นช่วงต้นปีที่ผมว่างพอดีแล้วผมตีหลายวันติดกันแล้วก็ตอนที่มันเป็นเนี่ยคือผมก้มไปเก็บ ของ แค่แบบนั่งก้มลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วมันก็กึกเลย
เหมือนผิดท่าหรือว่าความเร็ว
ก็เป็นท่าปกติอาจจะเร็วหน่อยอาจจะแบบคือผมเป็นคนทำอะไรเร็วอยู่แล้วครับแล้ว พอมันขึ้นมาปุ๊บก็ เราก็แบบ ก็จะตีต่อ แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ไหวก็เลยกลับบ้านก่อนตีไม่จบอะไรเงี้ยครับแล้วพอตื่นมาอีกวันหนึ่งก็เดินไม่ได้เลย ใช่ก็เลยมีวันงานวันหนึ่งที่สามย่านที่ต้อง cancel ไป
มีคนดูแลหรือยังคะ
มีพี่แจ๊กกะลีนดูแลอยู่
แต่พอไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ยังไม่ได้สั่งห้ามว่าจะต้องหยุดงานหรือว่าจะต้องพักผ่อนก่อนดีไหมพี่
คือก็ห้ามหลายอย่างครับห้ามออกกำลังกายห้ามยกของหนักห้ามก้มเขาจะมีท่าแบบเปิดในเน็ตให้ดูเลยว่าท่าไหนที่สำหรับหมอนรองกระดูกปลิ้นทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย
คือหลังจากนี้เราอยากจะ MRI ให้รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรยังไง
ผมว่าถ้าดีขึ้นผมก็ไม่นะ ว่าถ้าเกิดแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างตอนนี้มัน คือวันแรกๆอ่ะเราตกใจเพราะว่ามันหนักมากคือวันแรกๆต้องนั่งรถเข็นไปทำงานอะไรเงี้ยครับ อย่างวันก่อนที่มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ต้องนั่งรถเข็นเข้าไปในงานแต่ว่าวันนี้ก็โอเคเดินได้แล้ว เรารู้สึกว่า มันก็หายเร็วขึ้นนะก็เลยแบบโอเคสบายใจขึ้นหน่อย
ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาประมาณกี่เดือนพี่เจษถึงจะหายแบบสนิทเลยอย่างเงี้ย
ระยะเวลาในการรักษาเหรอครับ เขาคาดว่าถ้ากลับไปทำทุกอย่างได้ปกติอาจจะต้องเดือนหนึ่ง แต่ว่าหายเจ็บอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบ 2-3 อาทิตย์น่าจะโอเคแล้วครับ
ฟาดเคราะห์ไหมคะฟาดเคราะห์ไหมฟาดเคราะห์
ใช่คิดว่าฟาดเคราะห์ และต่อไปก็จะดี
แล้วปีชงปีอะไรไหมคะ
ปีชงไหม
เขาว่ากันว่าไม่ชงนะปีวอกชงไหมครับ
ไม่
ไม่
ไม่วงเนาะ
แสดงว่าหลังจากนี้ปังแน่นอน
แล้วโอเค
สาธุ
ปีที่แล้วก็เหมือนว่าเป็นปีทองของพี่เจษเหมือนกันนะ
ครับ
ข่าวว่าได้รับพรีเซนเตอร์ใหญ่ๆเลยยังไงนะ
อ๋อก็ต้องขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วย ไม่เหรอ
ได้ฉัน
<laughs> ทำไมอ่ะ
รักไม่รัก
ไม่อยากให้ขอบคุณ
เขาตามข่าวเธอไง
ไม่อยากให้ขอบคุณ
ไม่ก็ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าแบบเวลาเราแบบอะไรหลายๆอย่างที่เราดังไม่ว่าจะเป็นผลงานเราหรือว่าเวลาเราเล่นกับแฟนคลับหรือว่าอะไรต่างๆในโซเชียลก็พี่ๆก็เป็นคนแบบแชร์ให้อะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่แบบคอย support เราแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยที่คอยแบบ ที่เห็นเราที่ให้โอกาสเรา
แล้วเป็นแผนปีนี้แหละพี่เจษมีอะไรบ้างสำหรับของเราเอง
ต้นปีนี้มีรับพรีเซนเตอร์หรืออะไรไหมพี่เจษปีนี้
เออ
ปีนี้มีจากปีที่แล้วมาตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆปีนี้มีเป็นงานแสดงและส่วนใหญ่ก็จะมีเลขาคิมจะ on ปีนี้เลขาคิมจะ on วันที่24 มกราคมครับใช่แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องหนังบุปผาราตรี
อ๋อ
ครับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้จะเปิดกล้องหนังบุปผาราตรีเราจะไปทำพิธีแบบ
พรุ่งนี้เปิด
ไหว้ผีด้วย
แต่เปิดต้นปีมาก็คือป่วยแล้วต้องเตรียมไปทำบุญด้วยไหม
อะไรฮะ
เปิดต้นปีมาก็คือป่วยแล้วไม่สบายแล้วเนี่ยเราต้องทำบุญไหมต้องแบบ
อ๋อก็ว่าจะแต่ขอเดินไปวัดได้ก่อน ถ้าเดินไปได้เดี๋ยวจะไปใช่
ต้องเดินได้ก่อนเนาะ
ก็คิดว่าเพราะว่าแบบมันก็ช่วงปีที่แล้วปลายปีมันงานหนักมากอะก็ไม่ค่อยได้แบบเข้าวัดไม่ค่อยได้ทำบุญคือปกติจะทำบ่อยๆอยู่แล้ว
คือเราก็คิดว่ามันชงเหรอปีนี้ของเรา
ผมว่ามันก็สองอย่างมันก็ ถ้าคิดเป็นหลักการและเหตุผลก็คือเราก็ทำงานเยอะเวลาพักผ่อนเราก็ไม่มีแล้วเวลาพักผ่อนเราก็เอาไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เราก็เลยไม่ค่อยได้พักผ่อนร่างกายมันก็เลยน่าจะถึงจุดที่แบบร่างกายบอกว่า
ก็ดีอ่ะ
พอเถอะ
เออแต่ว่าคนอินทนนท์เขาก็บอกว่าเขาก็ดูแลคุณดีนะ
เฮ้ยเขาดีเขาดีเขาเข็นรถเข็นให้เขาแบบอะไรให้เขาก็โทรถามตลอดอย่างเมื่อวานเขาก็โทรถาม
เออ เออ เออเขาบอกว่าเขารอเป็นแฟนพี่เจษคนเดียว
เออเขารอเป็นแฟนเขาอยากมีแฟน
รอไปก่อน
ไม่ได้หรอ
<laughs> เฮ้ย การเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันอย่ามาข้ามเส้นอะไรแบบนี้
อ่ามันจะมีแบบผีผลักไหมล่ะ
ลองผลักดู แล้วตอบเหมือนใบเฟิร์นว่าเดี๋ยวผลักผีกลับ
หลบซ้ายหลบขวาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวผักผี
ผลัก
แต่
กลับ
ปุ๊บหลบปั๊บเลยไหม
คนวอนอยากมีแฟนนะคุณอินทนนท์อ่ะเจดคุณแนะนำอะไรเขาไหม
เออ
เขาวอนมาก
เขาฮอตใช่ไหม
เออเขาวอนเขาฮอตได้
อ๋อเขาวอนเหรอ
เขาวอน
ลองเปลี่ยนแนวคิดดูเพราะว่าผมได้ยินว่าผู้หญิงจีบเขาเยอะ
เออผู้หญิงจีบเยอะนะ
เออ
ใช่
ผู้หญิงจีบเยอะมาก
ลองคิดใหม่ลองคิดดูใหม่ <laughs> ไม่พูดเล่นผมว่านนท์เป็นคนน่ารักและนนท์เป็นคนแบบจริงใจแล้วก็จริงจังกับความสัมพันธ์มากอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยอาจจะคิดเยอะหน่อยแต่ว่าผมว่าถ้าเขาเจอคนที่เหมาะเขาจะเป็นคนที่ดูแลแฟนของเขาดีมาก
อ่า
ใช่เชื่ออย่างนั้น
อ่ะแล้วตัวเราอ่ะเจอคนที่เหมาะหรือยัง
มีนะมีไหม
ปีใหม่แล้วนิว
อยู่แต่สนามกอล์ฟครับพี่ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่สนามกอล์ฟไม่ได้ไปไหน
อยู่ในสนามกอล์ฟ
อ๋อ
เลยใช่ก็
แล้วเราไม่ยินที่สนามก็คือไม่เจอใครเลยเหรอพี่เจหรือยังไง
แคดดี้
ไม่เจอใช่
แคดดี้เหรอ
เจอใครเจอลูกกอล์ฟ
เจอแต่แบบนก
เนี่ยถามแล้ว
เฮ้ย
เจอกบอะไร
คือ
ไม่ได้เจอครับ
เราไม่เปิดใจหรือว่าเราไม่ค้นหาหรืออะไรยังไง
ใช่มันก็จะอยู่ในช่วงที่เรายุ่งด้วยครับเราก็เลยไม่ได้ค้นหาพอผมเชื่อว่าพอคนเราไม่ได้แบบค้นหามันจะไม่มีออร่าความแบบ ความต้องการความรักอ่ะ
หรอ
อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับว่าผมก็ทำงานทุกวันเราก็เจอแต่คนเดิมๆเจอคนที่กองเจอแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เจอคนใหม่ๆเพราะว่าทำงานก็แบบเหนื่อยก็กลับบ้านแล้วอะไร
แล้วอย่างนี้ไม่มีใครแบบทักเข้ามาDM อะไรอย่างนี้เราบ้างหรอ
ให้กำลังใจไงป่วยอย่างเงี้ยไม่มีใครทักเข้ามาเลยเหรอพี่เจษ
มีแฟนคลับทักมาแซวครับ ใช่ซะส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับใช่
ไม่มียังโสดเหมือนเดิม
ยังโสดเหมือนเดิมครับ
โอเคจ้า
พี่เจครับ
พี่เจษต้องนี้นะคะ
จะขับมาแค่นี้
หนึ่งสองสามเดี๋ยวขอแน่นอนด้วยนะคะพี่เจษ หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
กล้องน้องเลยนะคะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ
เธอถาม อะไรนะไหว้นะจะไหว้ก่อนนะ
กล้องนี้ต่อนะจ๊ะ1 2 3 1 2 3
เดี๋ยวตรงกลางเลยจ้ะ
จ้า
มีหลายชุดจริงๆถูกต้องถูกต้อง แล้วโชว์ต่อไปนะเราตอนนี้เห็นระดับผู้ชนะมาแล้ว
ไหน วิดีโอเหรอ
ช่วงนี้คอละครไม่ต้องรอว่าเตรียมคอแตกคอละครแตกได้เลย
ไม่เจ็บกายแต่ว่าเจ็บใจมากกว่า ดาราเดลี่ชอบแกล้ง
เสียงมา